เลี้ยงบอนสีให้สวยให้งามแบบนี้ไม่ใช่เรื่องยากนะคะ แต่ก็มีปัจจัยหลายๆอย่างที่เราควรรู้ นั่นคือดินสำหรับปลูกนะคะ ไม่ว่าต้นไม้อะไรไม่ใช่เฉพาะบอนสี ถ้าเราปรุงดินดี ดินมี อินทรีย์วัตถุเยอะๆ มันก็จะทำให้ต้นไม้งาม บอนสีงามค่ะ และก็ควรจะเป็นดินร่วนที่ระบายน้ำได้ดีนะคะ เราจะผสมมูลวัว มูลไส้เดือน อินทรีย์วัตถุต่างๆ เข้าไป แล้วก็หมักไว้สัก สิบห้า วันนะคะ ครึ่งเดือนค่ะ แล้วก็ค่อยเอามาใช้ มันจะทำให้ต้นไม้ของเราเติบโตได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ บอนสีนะคะ เขาชอบแสงแดดรำไร ไม่ชอบแดดจัด ถ้าแดดจัดแล้วเนี่ย เขาจะใบเหลืองนะคะ แล้วก็ขอบใบไหม้ค่ะ ควรระวังนะคะ อย่าให้บอนสีเนี่ยไปถูกแดดจัดๆนะคะ บอนสีเนี่ยเขาชอบน้ำเยอะนะคะ อย่าปล่อยให้หน้าดินแห้งค่ะ ควรรดน้ำวันละสองครั้งนะคะ แต่ว่าถ้าอากาศดีๆก็รดหนึ่งครั้งก็ได้ แล้วก็ควรมีถาดรองอยู่ใต้กระถางบอนสีค่ะ การใส่ปุ๋ยเนี่ยควรใส่สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ สูตรปุ๋ยก็คือเราจะใส่มูลไส้เดือน หรือว่าจะใส่ขี้วัวหมักก็ได้ หรือว่าสูตรต่างๆที่ฟาร์มคุณแม่เปล่งเคยทำไว้ อันนั้นก็สามารถทำได้เหมือนกัน แล้วก็ใช้ได้ดีด้วยค่ะ แล้วก็ควรตรวจเช็คต้นบอนสีก้านบอนสีนะคะ ไปแหวกดูเลยค่ะว่าก้านบอนสีเราเนี่ยมีเพลี้ยเข้ามารบกวนหรือเปล่า ถ้ามีให้รีบจัดการนะคะ เอาต้นบอนสีเราไปล้าง หรือว่าใช้แป้งโรยเห็บหมาจัดการโรยได้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวอันตราย เพราะว่าเขาจะไม่อันตรายกับคน แล้วก็ไม่อันตรายกับสัตว์ค่ะ ถ้าอยากให้บอนสีสวยๆอย่างที่เราแนะนำแบบนี้นะคะ ก็ลองทำตามวิธีของเราดู ถ้าผลลัพธ์เป็นยังไงก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากจะเข้ามาชมวิธีการดูแลบอนสีและต้นไม้ของทางสวนนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาชมได้ เราเปิดนะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ให้ชมตั้งแต่ เก้าโมงถึง สิบเจ็ดนาฬิกากันเลยทีเดียวค่ะ ถ้าเกิดใครอยากมาก็เขียนมาบอกก่อนนะคะ แล้วเราจะได้เตรียมตัวต้อนรับค่ะ ถ้าเราดูแลดีบอนสีของเราก็จะสวยแบบนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการปลูกบอนสีและไม้ฟอกอากาศและก็ต้นไม้ทุกชนิดนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ